สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของ พละศึกษานะครับในเช้าวันจันทร์นะเช้าวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ กีฬาห่วงข้ามตะข่ายนะครับนักเรียนเวลานักเรียนขึ้นไปลงยิมเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า
มันจะเป็นแบบโฟมๆหนักๆไหมครู
มันจะมีห่ วงยางกลมๆแบบเนี้ย เยอะมากเลยนะครับและนักเรียนก็จะเอามาเล่นแบบผิดวิธีนะครับเพราะ
โฟมๆหนัก
ว่ามันยังไม่ถึง วัยที่เรียนจะต้องเรียนนะครับบางคนอาจจะเอาไปโยนใส่กลวยนะครับหรือบางคนอาจจะโยนเล่นส่งกับเพื่อนหรือบางคนจะเอาไปกลิ้งเหมือนล้อรถอะ เล่นกับเพื่อนนะครับ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับของ ห่วงยางอันเนี้ยนะครับเขาเล่นกันแบบไหนนะครับทำไมเขาถึงต้องใช้กีฬาชนิดนี้ในการเล่นนะครับ ห่วงข้ามตาข่ายนะครับเป็นกีฬาที่ช่วยพัฒนาการทักษะการทำงานของระบบประสาทนะครับแล้วก็ระบบของสายตาเนี่ยให้สัมพันธ์กันนะครับ ฝึกฝนความแม่นยำนะครับรู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องนี้นะครับ นะครับกีฬาแป๊บนึงนะครับ กีฬานะครับเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายเมื่อมีเวลาว่างเพื่อทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงนะครับกีฬาสามารถแบ่งตามจำนวนผู้เล่นได้ดังนี้นะครับอันนี้คือจำนวนผู้เล่นนะเขาก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือกีฬาประเภทบุคคลนะครับแล้วก็กีฬาประเภทคู่นะครับกีฬาประเภทไม่ใช่2ประเภทอีก3ประเภทนะครับกีฬาประเภทบุคคล กีฬาประเภทคู่นะครับแล้วก็กีฬาประเภททีมนะครับมีทั้งหมด3ประเภทครับ
เปิดแล้วนะ
กีฬาประเภทบุคคลคืออะไรนะครับคือกีฬาที่ใช้ความสามารถของผู้เล่นแต่ละคน นะครับในการแข่งขันเช่นกีฬานะครับกีฬาก็คือการวิ่งแข่งเนี่ยนะครับใครวิ่งเร็วที่สุด คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับหรือมวยนะครับสู้กัน1 ต่อ 1นะครับต่อยปุ๊บ ใครได้คะแนนมากกว่าหรือใครชนะน็อก คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ ว่ายน้ำนะครับใครเข้าเส้นชัยนะครับสามารถแตะพื้นสระได้ก่อนนะครับ คนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะเทเบิลเทนนิสนะครับหรือปิงปองที่เราเล่นกันเนี่ยนะครับ ใครได้แต้ม15แต้มก่อนคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ต้องเล่นทั้งหมด3เซตนะครับ อันนี้คือกีฬาประเภทบุคคลนะครับส่วนกีฬาประเภทคู่นะครับคือกีฬาที่ใช้ผู้เล่นในแต่ละทีมจำนวน2คนนะครับประเภทคู่คือ2ใช่ไหมคู่เขาก็บอกอยู่แล้วว่า2รองเท้าเราก็เป็นคู่นะครับก็คือ2คน ร่วมกันแข่งนะครับหรือร่วมกันเล่นเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนเท่ากันนะครับ2เจอ2นะครับไม่ใช่2ไปแข่งกับ4อย่างเงี้ยเราก็แพ้สินะครับ ประเภทคู่คือ2ต้องเจอ2เท่านั้นนะครับเช่นแบดมินตัน นะครับกีฬาแบดมินตัน เทนนิสนะครับเทเบิลเทนนิสนะแบดมินตันเนี่ยสามารถเป็นกีฬาประเภทบุคคลก็ได้นะครับหรือว่า เทเบิลเทนนิสก็เหมือนกันนะครับ เทนนิสก็เหมือนกันนะ กีฬา3ชนิดที่ครูพูดถึงเนี่ยสามารถเป็นกีฬาประเภทบุคคลหรือว่ากีฬาประเภทคู่ก็ได้นะครับ เรามาดูประเภทที่3นะครับประเภทที่3คือกีฬาประเภททีมครับ กีฬาที่ต้องใช้ความสามารถของผู้เล่นมากกว่า2คนขึ้นไปนะครับ ร่วมกันแข่งหรือร่วมกันเล่นเช่นฟุตบอลนะฟุตบอลมีฝั่งละกี่คน11คนนะครับแข่งขันกันโดยใช้อุปกรณ์แค่ อย่างเดียวคือลูกฟุตบอลนะครับในการเล่นนะวอลเลย์บอลบาสเกตบอลแชร์บอลที่เราได้เรียนกันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือแฮนด์บอลก็ตามนะครับกีฬา ข้างต้นนะครับที่ครูพูดถึงที่ผ่านมาทั้งหมดจะเป็นกีฬาประเภททีมนะครับแล้วก็ยังมีกีฬาอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับ ที่เป็นกีฬาประเภททีมเช่นเดียวกันนะ นอกจากนี้นะครับกีฬาแต่ละชนิดเนี่ย จะมีการใช้อุปกรณ์แตกต่างกันนะครับ ถ้าแบ่งเป็นประเภทเนี่ยนะครับจะแบ่งได้2ประเภทนะครับคือ1กีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการเล่นหรือแข่งขันเช่น กระโดดไกลนะครับกระโดดไกลจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่นนะครับคือใช้ความสามารถของผู้เล่นในการที่จะ เขย่งแล้วก็ก้าวแล้วก็กระโดดให้ได้ไกลที่สุดนะครับว่ายน้ำนะครับมวยหรือยูโดเนี่ยนะครับจะเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะความสามารถของผู้เล่น นะครับ เห็นไหมกีฬาว่ายน้ำเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรเลยคือจะใช้ท่าทางนะครับในการ เล่นนะเช่น อย่างในภาพอย่างเงี้ยนะครับเขาว่ายน้ำท่าอะไรนักเรียนรู้ไหม ท่าอะไร
ท่าผีเสื้อ
นะครับท่าผีเสื้อนะครับว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นการใช้ไม่มีอุปกรณ์ครับแต่จะเป็นการใช้ท่าทางในการประกอบในการเล่นนะครับคือว่ายน้ำท่าผีเสื้ออันนี้ก็เป็นท่าทางใช่ไหมฟรีสไตล์นะครับกรรเชียงเนี่ยนะครับท่ากบอันนี้คือเขาใช้ท่าทางในการประกอบนะครับถ้าใครไม่ใช้ท่าทางตามที่กติกาตอนนั้นกำหนดไว้นะครับเช่นเขาให้ว่าย ผีเสื้อ50เมตรนะครับว่ายกบ50เมตรว่ายฟรีสไตล์50เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไม่ทำตามแสดงว่าเรากำลังเล่นผิดกติกาแล้วก็ ถูกปรับแพ้ได้นะครับหลังจากจบการแข่งขันนะเพราะฉะนั้นกีฬาที่ครูพูดถึงข้างต้นเนี่ยจะเป็นกีฬาที่ไม่ใช้อุปกรณ์ในการเล่นนะครับแต่ใช้ท่าทางในการเล่น นะครับเข้าใจไหม นะครับมาดูประเภทที่2นะครับกีฬาประเภทที่2เป็นกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการเล่นหรือแข่งขันเช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เปตอง เทนนิสตะกร้อแชร์บอล และก็แฮนด์บอลนะครับ ในภาพนะครับเป็นกีฬา กีฬาอะไร ใครตอบไม่ได้
วอลเลย์บอลครับ
วอลเลย์บอล
เป็นกีฬา
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลครับ
วอลเลย์บอลนะครับกีฬาวอลเลย์บอล จะมีลูกวอลเลย์นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับประกอบการเล่นนะ คือทุกคนต้องเล่นลูกวอลเลย์บอลลูกนี้ลูกเดียวนะครับในการแข่งขัน นะครับ นะอันนี้คือกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับกีฬาที่พูดถึงเนี่ยใช้อุปกรณ์เท่านั้นเลยนะครับ ฟุตบอลก็ต้องมีลูกบอลนะครับบาสเกตบอลก็ต้องมีลูกบาสเกตบอลนะครับวอลเลย์บอลก็ต้องมีลูกวอลเลย์บอลนะครับเปตองก็ต้องมีลูกเปตองนะครับเทนนิสก็ต้องมีลูกเทนนิส
กีฬาเปตอง
นะครับแล้วก็ต้องมีอะไรอีกเทนนิสเนี่ย นอกจากลูกเทนนิสแล้วต้องมี
ไม้ตี
นะครับต้องมีไม้เทนนิสนะครับถ้าไม่มีไม้เทนนิสเราจะใช้หัวโหม่งกันเหรอ อ่ะเวลาแข่งอ่ะใช้หัวโขกอ่ะ นะครับตะกร้อนะครับตะกร้อก็ใช้ลูกตะกร้อในการแข่งขันนะครับ
ใช่
แชร์บอลก็ต้องมีลูกแชร์บอลใช่ไหมแฮนด์บอลก็ต้องมีลูกแฮนด์บอลนะเห็นไหมกีฬาที่ครูพูดถึงเนี่ยจะเป็นกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่นทั้งนั้นเลยนะครับเช่นเดียวกับ
ครู หนู ครูหนูถามหน่อย
ห่วงข้ามตาข่ายเนี่ยที่เราจะเล่นกันนะครับที่เราจะทำความรู้จักกันเนี่ยนะครับก็ต้อง ใช้อุปกรณ์ประกอบการเล่นนะครับ กีฬาพื้นฐานที่เหมาะสมกับวัยและควรฝึกนะครับมีดังนี้นะครับหนึ่ง คือกีฬาชนิดนี้เนี่ยนะครับเราป.4 เนี่ยมันเป็นพื้นฐานเลยนะครับคือห่วงข้ามตะข่าย นะครับห่วงข้ามตะข่ายเป็นกีฬาที่เล่นได้ทั้งประเภทบุคคลประเภทคู่ที่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ของระบบประสาทมือ แล้วก็ตานะครับมีวิธีการเล่นและกติกาดังนี้นะครับบางคนอาจจะมองหมีแพนด้าทำไมหุ่นเราเหมือนตัวนี้จังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครูบูลลี่เด็กนักเรียน
โอเค นะครับ กีฬา วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าผู้เล่นมีสองฝ่ายนะครับ ผู้เล่นมีสองฝ่ายฝ่ายละไม่เกินสองคนนะครับประเภทบุคคลและประเภทคู่เนี่ยจะแตกต่างกันครูพิมพ์ผิดนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้สองนะครับวิธีเล่นนะครับให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่าย เลือกผู้เล่นฝ่ายละหนึ่งคนแล้วเข้าประจำที่จากนั้นให้เริ่มส่งห่วงยางข้ามตาข่ายให้ฝ่ายตรงข้ามรับนะครับการส่งห่วงยางเนี่ยเขาก็จะกำหนดว่าต้องส่งในรูปแบบใดนะครับถ้าส่งนอกจากที่เขากำหนดเนี่ย มันจะผิดกติกานะครับเดี๋ยวครูจะมาบอกว่า มันสามารถจะส่งในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับสาม การได้คะแนนนะครับผู้เล่นจะได้คะแนนเมื่อฝ่ายส่งห่วงยางให้ฝ่ายตรงข้ามรับถ้ารับไม่ได้ ฝ่ายส่งก็จะได้1คะแนนนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเราโยนเนี่ยหรือส่งห่วงยางไปฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราเพื่อนรับไม่ได้นะครับเราจะได้คะแนนทันทีนะครับใครได้15คะแนนก่อน ก็เป็นฝ่ายชนะ นะครับเล่นกันทั้งหมด3เกม นะอันนี้คือแบบเป็นทางการเลยนะ นะกติกาการเล่นนะครับ
ได้50 คะแนนไม่ได้หรอ
ผู้เล่นต้องจับห่วงยางมือเดียวนะครับ จะใช้มือข้างใดจับก็ได้นะครับเราถนัดซ้ายเราก็ใช้ซ้ายนะครับเราถนัดขวาเราก็ใช้ขวานะครับ2ฝ่ายส่งห้ามส่งห่วงยางเหนือไหล่ขนาดส่งยางออกจากมือนะครับ ใครเปิดหน้า196บ้างนะครับนักเรียนเห็นรูปไหมนะ ส่งห่วงยางเนี่ยอันที่หนึ่งอ่ะในกติกาเขาเขียนว่ากติกาการเล่นห่วงยางข้ามตะข่ายเล่นประเภทเดียวนะครับ คือส่งที่ถูกต้องเห็นไหม มือจะต้องอยู่ต่ำกว่าไหล่เรานะครับต้องส่งในลักษณะด้านล่างนะครับล่างไหล่นะไม่ใช่ ส่งในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าส่งแบบเนี้ยจะผิดกติกาเห็นไหมที่มีผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูสาธิตให้เราดู นะครับ อันนี้คือการส่งแบบถูกวิธีแล้วก็การส่งแบบผิดวิธีนะครับถ้าเราส่งแบบผิดเนี่ยยังไงเราก็ไม่ได้คะแนนอยู่แล้วนะครับ3ในการส่งโต้กันผู้เล่นจะต้องส่งห่วงยางหลังจากที่ตนได้รับห่วงยางแล้วเท่านั้น นะครับ ก็คือเราต้องส่งไปส่งมานะครับ 4ผู้เล่นต้องส่งห่วงยางให้ข้ามบนตะข่ายนะครับห้ามอ้อมเสานะ เห็นภาพแรกไหม หนึ่งอ่ะที่เป็นรูปสนามอ่ะที่เป็นสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยม สีเขียวอ่ะนะครับตรงกลางจะเป็นตะข่ายใช่ไหม
โค
นะครับ ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าห้ามส่งห่วงยางข้ามอ้อมอ่ะอ้อมเสาอ่ะคือห้ามส่งอ้อมตะข่ายนะครับให้ส่งเหนือตะข่ายเท่านั้น นะ
โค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 
ครับ ว่า
แล้วมันลอดใต้ตะข่ายได้ไหมอะ
ไม่ได้ นะครับก็บอกว่าเหนือตะข่ายไงจะลอดตะข่ายได้ไงล่ะคะ
อ๋อ
นะครับ
เอ้าก็เขาไม่ได้บอกว่าห้ามลอดใต้ตะข่ายอะ
เขาบอกว่า ให้ส่งห่วงยางเหนือตะข่าย ต่อไป
โอเค
ข้อที่5นะครับ ห้ามผู้เล่นเข้าไปยืนในแดน ในเขตแดนกลางหรือเหยียบเส้นแดนกลางในสนามนะครับแดนกลางก็คือ เส้น3ฟุตอ่ะ เห็นเส้น3ฟุตไหม ในภาพมันจะมีเส้น3ฟุตอยู่นะครับทั้งสองแดนเลยนะครับอันนี้
ใช่ใช่
คือห้ามเข้าไปเหยียบ
ภาพข้างล่างใน
ที่อยู่หน้าตาข่ายอ่ะหน้าตาข่ายซ้ายขวา196ครับ
หน้า 100 อ๋ออ๋อครับอืม
เห็นไหม นะครับอันนี้คือลักษณะ
เออ
ของสนามนะ นักเรียนดูไว้นะครับ6เมื่อรับห่วงยาง ด้วยมือข้างใดนะครับต้องส่งห่วงยางด้วยมือข้างนั้นและต้องส่งห่วงยางกลับทันทีจะถือไว้นานไม่ได้นะครับ ถือไว้นานไม่ได้เนี่ยคือกรรมการเขาจะดูว่าถ้าเราถือเกิน3วินะครับ เราก็จะเสียคะแนนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราโยนมาเขาโยนมาให้เราปุ๊บนะครับเรารับเสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องส่งภายใน3วิ นะครับ แล้วเวลาเรา ฝ่าย ตรงข้ามส่งมานะครับ ถ้าสมมติว่า เราใช้มือซ้ายในการรับ นะครับเราจะต้องใช้มือซ้ายในการส่ง นะครับไม่สามารถที่จะรับมือซ้ายปุ๊บแล้วก็ เอามาไว้ที่มือขวาแล้วก็ใช้มือขวาในการส่งนะครับเพราะว่าเราถนัดมือขวาอย่างเงี้ยผิดกติกานะครับผิดกติกาเราเสียคะแนนทันทีนะครับใช้มือข้างไหนรับ ก็ต้องใช้มือข้างนั้นในการส่ง นะครับ7ผลการแข่งขัน ฝ่ายใดนะครับได้15คะแนนก่อน ฝ่ายนั้นนะครับจะเป็นฝ่ายชนะนะครับหรือถ้าฝ่ายใดนะครับหรือว่าเวลาแข่งกันปุ๊บใช่ไหม เราได้14คะแนนเท่ากัน นะครับอีก1คะแนนจะชนะแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับจะต้องดิว2คะแนนก่อน นะครับ ต้องดิว2คะแนนนะครับเช่นสมมติว่า14เท่าใช่ไหมนะครับ ทีมที่ชนะจะต้องได้16-14ถึงจะชนะนะครับต้องห่างกัน2แต้ม นะครับ ต้องห่างกัน2แต้มนะครับการแข่งขันจะแข่งขันทั้งหมด3เกมครับฝ่ายใดที่ได้2ใน3เกมก่อนฝ่ายนั้น นะครับก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะการแข่งขัน แค่นั้นเอง นะครับ ไม่ยากนะ อุปกรณ์การเล่นและสนามครับอุปกรณ์การเล่น นะครับได้แก่ห่วงยางนะครับแล้วก็ตะข่ายอันนี้คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเล่นนะครับสนาม จะมีลักษณะดังนี้นะครับ มีความกว้างทั้งหมด17ฟุตยาว44ฟุตนะครับ มีเส้น บอกเขตแดนห่างจากเส้นตะข่ายด้านละ3ฟุตดูตามรูปภาพเลย นะครับในหน้า196ตะข่ายสูงจากพื้นสนามประมาณ5ฟุต1นิ้วครับ ยาว17ฟุตนะครับความยาวของตะข่ายเนี่ย ก็ต้องเท่ากับความกว้าง ของสนาม นะครับถ้าตะข่าย สั้นกว่า ความกว้างของสนามเนี่ยนะครับมันก็ จะมีพื้นที่ว่างนะครับมันจะไม่เต็มสนามนะเพราะฉะนั้น มันต้องเท่ากันนะครับ นี่อันนี้คือหน้าตาของสนาม นะครับจะมีลักษณะประมาณนี้แหละ นะครับด้านละ3ฟุต แดน2แดนนะครับตามหน้า196นะครับสำหรับคนที่มีหนังสือ นะครับ โอเคนะครับต่อไปมาดูการส่งห่วงยางนะครับเปิดไปหน้าที่200นะครับหน้าที่200นะ ส่งห่วงยางตั้งนะครับคือการส่งห่วงยาง ที่ลักษณะของห่วงยางจะอยู่ในแนวตั้งฉากนะครับกับพื้น เห็นไหม หน้า100เอ้ยไม่ใช่หน้า200เนี่ยนะครับ2ฝึกการรับและส่งห่วงยางนะครับแบบที่1ส่งห่วงยางตั้ง ในลักษณะตั้งฉาก นะครับ เนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
ตั้งฉากเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อ
นะครับ
เห็นแล้ว
เห็นไหมชัดเจน รู้เรื่องนะครับ2ส่ง ห่วงแบน คือการส่งห่วงยางที่ลักษณะของห่วงยางอยู่ในแนวนอน ขนานกับพื้นนะครับคือภาพนี้ นะครับ คือส่งเหมือนกับเราล่อนอะไรสักอย่าง นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบที่เขากำหนดในการส่ง นะครับ แบบที่3ส่งห่วงเอียงหรือการส่งห่วงยางที่ลักษณะของห่วงยางทำมุมกับพื้น นะครับ แบบนี้นะครับเอียงเล็กน้อย นะครับ เห็นไหม นะครับ4ส่งห่วงพลิ้วหรือการส่งห่วงยางที่ลักษณะของห่วงยาง ไม่อยู่นิ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะส่าย นะครับการส่งแบบนี้การส่งแบบนี้เป็นการส่งที่ทำให้ ได้คะแนนได้มากที่สุดแล้วมั้งนะครับเพราะว่า มันส่ายนะครับแล้วคนที่รับจะรับลำบาก นะครับจะรับไม่ค่อยได้นะอันนี้คือวิธีการส่งห่วงยาง นะครับ การรับห่วงยางนะครับให้ใช้นิ้วกลางออก มืออื่นติดกันนะครับนิ้วหัวแม่มือเนี่ยกลางออกนะครับมืออื่นติดกันนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ย สอดเข้าไปรับนะครับแล้วก็กำให้อยู่นะสมมติมันมาอย่างนี้ใช่ไหมมาปุ๊บแล้วก็ใช้มือเนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้วโป้งบีบไว้นะครับห่วงยางจะได้เข้ามือพอดี นะ รับห่วงยางโดยใช้ห่วงยางอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือนะครับแล้วจับให้แน่น
ไม่เข้า
นะอันนี้คือลักษณะ
ใช่ค่ะเห็นแล้ว
ของ การรับ นะครับ โอเค
ฮะ
จบแล้วนะครับ วิธีการรับ แล้วก็ การส่งห่วงยางนะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับทำ มาให้เราถ้าสอนแบบลึกซึ้งเนี่ยนักเรียนไม่เข้าใจหรอกนะครับมันต้องปฏิบัติไปด้วยแล้วก็ ทำไปด้วยนะครับมันถึงจะเข้าใจนะ อันนี้คือ กีฬานะครับห่วง ข้ามตะข่ายนะครับสำหรับป .4 นะครับเป็นกีฬาที่ใช้ฝึก ระบบประสาท มือแล้วก็ตานะครับให้สัมพันธ์กัน นะครับ โอเคใครมีคำถาม นะครับวันนี้ไม่มีงานนะครับ โอเคไหม นะครับวันนี้ไม่มีงานนะ
โอเคค่ะ
ครับแต่ไปตามวิชาสุขศึกษาครูให้ครบก็พอ
โอ้
นะครับ ใครมีคำถามนะครับ นะถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีประมาณนี้ครับ เจอกันนะครับในคาบของ สุขศึกษานะครับ สำหรับวันนี้
ครูครับ
ครับผม
เปตองครูจะสอนเรื่องเปตองไหมครับ
ไม่ได้
เปตองไม่ได้ยังเราไม่ใช่วัยที่เราจะเรียนเปตองนะครับ
ผมอยากเล่นนะผมเล่นเป็นแล้วอ่ะ
โอ้เปตองมาเล่นง่ายนะครับเปตองมาเล่นง่าย
หนูเคยเล่นแล้วครับ
หนูอ่ะเคยเล่นหนูเคยเล่นที่อุดร
เล่นง่ายมากครับหนูชนะ
บางคนยกลูกเปตองยังไม่ไหวเลยบ้างเนี่ย
ผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่นเปตอง
หนูเล่นที่
อุดรหนูเล่นที่อุดร
แต่ผมรู้จักเปตอง
พ่อหนูเคยพาไปเล่น
โอ้โห ครูเห็นคนที่เข้ามาเรียนแล้ว47คนถ้าครูรอ50เนี่ยสงสัยจะไม่ได้สอนอ่ะ ดีนะคุณตัดสินใจที่จะสอนแล้วไม่งั้นนั่งรอเก้อเลยเนี่ย นะครับ วันนี้อากาศดีไงแดดไม่มีนะครับ นอนเพลินเลย นะยิ่งพ่อแม่ไปทำงานแล้วนอนอยู่บ้านคนเดียวสบายใจเลยพวกนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันนะครับในคาบสุขศึกษานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับแม่หนูว่าเล่นไปทำ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ข้างกันเลยนะแม่